สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ หลายท่านนี่นะครับนะชอบบอกผมว่านะผมเป็นติ่งฝั่งโน้นฝั่งนี้นะต้องบอกว่าผมไม่เป็นติ่งใครเลยนะผมไม่ได้สนใจว่านะใครจะ แพ้ชนะนะบางคนบอกว่าเนี่ยนะช่องนี้ต้องเปลี่ยนนะครับเหมือนเชียร์มวยเนี่ยนะ พอฝั่งโน้นเนี่ยนะใกล้จะชนะเราต้องเนียนๆนะเปลี่ยนมาเชียร์ฝั่งนี้อะไรประมาณนี้ซึ่งไม่ใช่สไตล์ผมนะสไตล์ผมคือคิดวิเคราะห์ตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่ได้แยกว่าเชียร์ฝ่ายไหนหรือว่าอยากให้ฝ่ายไหนชนะแต่เป็นการมองเกมนะครับการช่วงชิงอำนาจระหว่าง2ขั้ว2ฝ่ายมากกว่านะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับว่าการที่สหรัฐนะครับมีการแอบคุยกับรัสเซียมานานนะโดยการเปิดเผยของนายเจค ซัลลิแวนนะครับที่ปรึกษาสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย นะมันเป็นยังไงกันแน่นะทำไมนะจึงมีการเปิด เผยข่าวออกมานะในขณะที่ หลังจากที่มีการเปิดเผยว่ามีการแอบคุยลับๆนะครับกับ ที่ปรึกษานะครับของทำเนียบเคมลินแล้วก็ที่ปรึกษา ทางด้านสภาความมั่นคงนะของรัสเซียเนี่ย นะต่อมาไม่นานก็จะเห็นว่ารัสเซียมีการถอนกำลังนะครับทหารจากเมืองเคอร์ซอนนะครับข้ามแม่น้ำเดนิเปอร์มานะมาตั้ง แนวป้องกันนะครับอยู่ทางฝั่งขวานะครับของแม่น้ำเดนิเปอร์นะทำไมมันถึงเหตุการณ์ดูเหมือนสอดคล้องกันแล้วก็ทางสหรัฐก็มีการส่งสัญญาณให้ยูเครนนะครับเปิดการเจรจาคือไม่ปิดช่องทางการเจรจาจกไม่ได้กดดันนะเป็นแต่ว่าเปิดช่องทางเจรจาไว้นะ ถ้าเราประเมินจากสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า แปลว่าสหรัฐเองนะครับก็ไม่ต้องการให้สงครามขยายตัวบานปลายหรือไม่นะหรือว่าลึกๆแล้วเนี่ยกลัวสงครามนิวเคลียร์นะครับเพราะไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้ารัสเซียใช้นิวเคลียร์ขึ้นมาเนี่ยมันจะบานปลายออกนอกยูเครนไปในยุโรปหรือเปล่านะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าการป้องปรามนิวเคลียร์ของทางสหรัฐนะต่อนิวเคลียร์รัสเซียเนี่ยจะสำลิดผลหรือไม่นะ จึงต้องเปิดคุยกันลับๆนะหลายเดือนแล้วด้วยนะแต่เพิ่งมาเปิดเผยนะอันนี้แปลกนะครับคุยลับๆมาหลายเดือนแล้วแบบว่าสหรัฐก็เกรงๆอยู่เหมือนกันนะเกรงๆนิวเคลียร์ของรัสเซียอยู่เหมือนกันนะว่าอาจจะสกัดกั้นไม่อยู่แล้วมันบานปลายไปในยุโรปแล้วก็ไปทั่วโลกเลยหรือเปล่านะนี่คือสิ่งที่ เราจับสัญญาณเห็นนะครับแล้วก็ต่อมาก็เห็นทางรัสเซียนะครับแล้วก็มีการถอนกำลังออกจากเมืองเคอร์ซอนมานะเหมือนกับว่า เปิดทางนะที่จะเจรจาสันติภาพนะระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะนี่ที่เท่าที่ประเมินสถานการณ์ดูในขณะนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเห็นเลยว่านะทางสหรัฐก็บอกว่ามีการพูดคุยนะต่อสายตรงระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐนะกับรัสเซียมาหลายเดือนแล้ว นะเพิ่งมาเปิดคุยกันไม่นานนี่เอง นะนายพลลอยออสตินเนี่ยเพิ่งจะโทรสายตรงไปคุยกับนายพล นะ เซอร์เกย์ชอยกูเองนะ ไม่นานนี่เองแต่ข่าวออกมาคือเจคซัลลิแวนที่ปรึกษาสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐแอบคุยกับรัสเซียมาหลายเดือนแล้วมันยังไงกันนะ ข่าวที่ปล่อยออกมาในสื่อกระแสหลัก กับข่าวที่แอบซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย มันไม่น่าไว้ใจนะ เขาเรียกว่า มันต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างอ่ะนะคือสหรัฐเนี่ยแอบคุยกับรัสเซียมานานนะแต่เพิ่งมาบอก นะแล้วก่อนหน้านี้ก็ปล่อยข่าวว่าโอ๊ยไม่ได้คุยกันเลยนะกลาโหมของสหรัฐเนี่ย ไม่ได้ติดต่อกับกลาโหมรัสเซียเลยนะแต่พอมาไม่กี่วัน นะที่ปรึกษาสภาความมั่นคงชาติสหรัฐบอกว่าคุยฮะคุยลับๆไม่บอกด้วยนะเนื้อหาในการคุยเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นเกมเนี่ยถึงบอกว่าเล่นกันหน้าฉากอย่างหลังฉากอย่างไว้ใจไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นการแอบคุยลับๆเนี่ยจะเป็นการหยั่งเชิงก็ได้นะหยั่งเชิงด้วยเป็นการบอกด้วยนะว่าเฮ้ย อย่าให้มันบานปลายออกนอกยูเครนเลยนะอย่าไปถึงสงครามนิวเคลียร์เลยนะให้มันจบตรงนี้เถอะ นะให้มันจบลงที่เจรจาสันติภาพเถอะเราจึงมองเห็นนะครับว่าหลังจากที่นายเจคซัลลิแวนออกมาพูดส่งสัญญาณให้ยูเครนนะครับอย่าปิดช่องทางการเจรจากับรัสเซียแล้วต่อมารัสเซียก็มีการถอนทัพนะครับออกจาก เมืองเคอร์ซอนนะเพื่อจะเปิดทางเจรจา สันติภาพ ดูเหมือนทิศทางแบบนั้นนะครับแต่ดูเหมือนว่าเซเลนสกี้เนี่ยยังตั้งเงื่อนไขซึ่งยากอยู่เหมือนกันนะให้รัสเซีย ถอยออกไปนะจากดินแดนที่ยึดครองทั้งหมดนะรัสเซียต้องคืนดินแดนทั้งหมดนะรัสเซียต้องจ่ายค่า สงครามนะครับแล้วต้องถูกตัดสินเป็นอาชญากรสงครามต่างๆนานานะซึ่งการตั้งเงื่อนไขแบบนั้นเนี่ยมันไม่เอื้อต่อการเจรจาสันติภาพ มันจากสิ่งที่มองเห็นนะครับนะเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยต้องบอกว่าดูเหมือนว่านะครับนะสหรัฐนะและยุโรปเนี่ยไม่ต้องการให้ยูเครนนะมันบานปลายออกไปทางยุโรปนั่นเอง นะไม่อยากจะ ต้องมาประลองกำลังหรือเสี่ยงทายนะกับสงครามนิวเคลียร์ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะสกัดกั้นนิวเคลียร์ของรัสเซียได้หรือไม่ นะนี่คือสิ่งที่ผมจับสัญญาณนะครับมองเห็นนะครับว่าทำไม นะครับถึง มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะมีการแอบคุยลับกันนะระหว่างสหรัฐกับรัสเซียมานานแล้วด้วยแต่ไม่บอก นะครับเพิ่งมาบอก นะแต่ออกข่าวกระแสหลักว่ากลาโหมสหรัฐกับรัสเซียนี้ไม่ได้คุยกันหลายเดือนแล้วนะแต่ว่า ที่ปรึกษาสภาความมั่นคงที่แอบคุยกัน นะต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างเห็นไหมครับ ก็เพราะว่ากลัวสงครามนิวเคลียร์นั่นเองเพราะมองว่ารัสเซียนะอาจจะพร้อมแลกในสงครามนิวเคลียร์ และสหรัฐก็ไม่มั่นใจว่าจะสกัดกั้นนะครับนิวเคลียร์ของรัสเซียได้หรือเปล่า จึงไม่อยากให้บานปลายนะครับนี่คือเหตุผลของการพูดคุยเจรจากัน เพราะรัสเซียก็ให้ข่าวมาหลายครั้งหลายหนนะครับว่าพร้อมที่จะเปิดสงครามขยายตัวบานปลายออกไปนอกยูเครน อาจจะมีการใช้นะครับขีปนาวุธยิงทำลายดาวเทียมด้วยซ้ำไปในกรณีที่สหรัฐนะหรือว่า องค์กรเอกชนเนี่ยให้การสนับสนุนนะครับนะ การปฏิบัติการทางการทหารน่ะต่อยูเครนโดยใช้ดาวเทียมพาณิชย์เลยก็แล้วแต่รัสเซียก็ขู่จะใช้ขีปนาวุธยิงทำลายดาวเทียมด้วยซ้ำไป นะครับแล้วก็มีการซ้อมรบกองกำลังนิวเคลียร์พร้อมนะทั้งที่ติดตั้งนะครับในฐานยิงนะ ที่ติดตั้งในเรือดำน้ำเนี่ยคือมีหมดอ่ะ นี่คือสิ่งที่ผมมองนะครับว่าสุดท้ายแล้วก็คงอยากจะเจรจานะบนโต๊ะเจรจาจบดีที่สุด นะครับก่อนที่ไม่อยากขายตัวบานปลายออกไปนั่นเองนะแต่นี้ผมบอกนะครับเราติดตามข่าวเนี่ยอย่าเชื่อข่าวทั้งหมดนะ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง นะก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนนะครับ โอเคนะครับเรามีสินค้านะมาแนะนำกันนะโปรโมชั่นเดือนนี้ Healthy Snack นะครับขนมเพื่อสุขภาพนะครับก็แนะนำว่าควรทานผักและผลไม้สด ขนมที่ทำจากธัญพืชข้าวแป้งไม่ขัดขาวไขมันดีจากพืชแล้วก็โปรตีนจากพืชนะครับเน้นวัตถุดิบที่ดีสะอาดปลอดภัยมีประโยชน์ด้วยนะครับ ก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับชุดเซ็ตขนมเพื่อสุขภาพ6อย่างนะครับในเดือนนี้ก็มี1ถั่วลายเสือกระปุกละ180 บาทนะครับ2เม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วเกลือกระปุกละ200 บาท3คุกกี้เห็ดยามาบูชิตาเกะกระปุกละ230 บาท4เห็ดเข็มทองกรอบกระปุกละ300 บาท5กระเจี๊ยบเขียวอบกรอบแพ็คละ65 บาทและ6กล้วยน้ำว้าอบกรอบนะครับแพ็คละ65 บาทนะครับ6อย่างนี้นะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ย1,040 บาทนะครับพิเศษเหลือเพียง899 บาทนะมีค่าจัดส่ง50 บาท ท่านสามารถนะครับร่วมสนับสนุนนะโดยการโทรหรือว่าโทรสั่งหรือแอดไลน์เข้าไปที่เบอร์ 0818150766 นะครับคุณ1นะครับให้แจ้งชื่อนะที่อยู่เบอร์โทรติดต่อของผู้รับนะครับและอย่าลืมนะครับแจ้งว่ามาจากช่อง ArjarnSek 5.0 ด้วยนะครับก็จะเป็นการสนับสนุนช่องผมนะครับแล้วก็ได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับพิเศษสั่ง2ชุดนะครับแถมฟรีชามะเขือพวงลดไขมันคอเลสเตอรอลน้ำตาลฟรี2กล่องนะครับมูลค่า130 บาทนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับต่อบรรดาเกษตรกรแล้วก็สนับสนุนนะครับนะค่าใช้จ่ายนะที่ผมทำคลิปนะในช่องผมมาณที่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ